กับสถานการณ์ความวุ่นวายที่เกิดขึ้นในหลายๆประเทศ ปัจจัยหลักสำคัญนะครับที่เขามองคือว่าพิธาเจ๊งไปแล้วถึงแม้จะมีโหวตอีกรอบเขาก็เชื่อว่าไม่ประสบความสำเร็จ แต่รอบต่อไปที่เขามั่นใจว่ามีโอกาสที่จะเป็นไปได้ คือ คนของทักษิณชินวัตรสื่อตะวันตกยังเข้าใจเลยนะว่าสื่อคนของทักษิณชินวัตรจะเข้ามาเป็นแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีและข่าวนี้แน่นอนทุกอย่างชัดขึ้นว่ากลยุทธ์ทางการเมืองทั้งหมดเกี่ยวข้องกับทักษิณชินวัตรนั่นเอง นี่คือเรื่องราวของการต่างประเทศเข้าใจการต่างประเทศก็จะเข้าใจประเทศของเราสวัสดีครับมาพบกับผมเทิดศักดิ์ จิมกิจวัฒนาครับวันนี้ก็สวัสดีหุ้นส่วนฮะที่รับชมทุกแพลตฟอร์มของสำนักข่าว Vihok News นะครับวันนี้ประเด็นที่น่าสนใจนะครับเป็นเรื่องราวของการต่างประเทศแน่นอนฮะเกี่ยวข้องกับประเทศไทย นะสื่อนอกได้มีการตีความแล้วก็มีการวิเคราะห์สถานการณ์ของไทยอย่างหนักหน่วงเลยทีเดียว ชาติอาเซียนนะฮะก็สนับสนุนการทูตไทยกับทางเมียนมาแค่เตือนเคารพประธานด้วย สมาคมประชามัตประชาชาติแห่ง เอเชียตะวันออกเฉียงใต้ออกถ้อยแถลงร่วมระบุว่าชาติอาเซียนนะครับบางส่วนเห็นประโยชน์จากแนวทางการทูตของไทย ต่อเมียนมาเมื่อไม่นานมานี้รวมถึงการที่รัฐมนตรีกระทรวงการต่างประเทศของไทยไปพบกับองซานซูจีผู้นำรัฐบาลพลเรือนของพม่าที่ถูกจับกุมตัวไว้ถ้อยแถลงดังกล่าวนะครับเกิดขึ้นโดยสรุปการประชุมของ รัฐมนตรีกระทรวงต่างประเทศในอาเซียนที่กรุงจาการ์ตาเมื่อวันที่ สิบเอ็ดถึงสิบสอง กรกฎาคมที่ผ่านมาซึ่งมีนายดอนปริวัติวินัยรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศไปทำการเจรจา เสียงอ่อยเลยทีเดียวฮะเซเลนสกี้ก็ยอมรับถูกรัสเซียทุ่มสุดตัวนะครับหยุดการตีโต้ วิตกวักเนอร์ฝึกทหารใน เบลารุส ประธานาธิบดีวลาดิเมียร์ปูตินแห่งรัสเซียเตือนประเทศของเขาว่ารัสเซียยังอยู่ในทุ่มทรัพยากรทั้งหมดนะฮะ ที่มีการต่อสู้ปฏิบัติการพิเศษด้านการทหารเพื่อหยุดทหารของยูเครนจากการเดินหน้าบริการโจมตีตอบโต้ ทางภาคใต้และทางตะวันออกของประเทศนะครับนอกจากนี้ยัง จับตานะครับ ใกล้ชิด กับสถานการณ์ในเบลารุสนะครับดินแดนที่ ต้อนรับกลุ่มทหารของวากเนอร์ด้วย นะครับในขณะที่สื่อของสหรัฐอเมริกาก็ปรากฏว่าเตะทวง ยังไม่อนุญาตนะครับชาติยุโรปฝึก เอฟ สิบหก ให้กับทางฝั่งยูเครน บรรดาชาติยุโรปยังไม่รับอนุญาตอย่างเป็นทางการจากวอชิงตันในการฝึกนักบินยูเครน สำหรับเครื่องบินขับไล่ เอฟ สิบหก ที่ออกแบบโดยสหรัฐอเมริกาตามรายงานของ Politico นะครับเว็บไซต์ข่าวการเมืองของ สหรัฐอเมริกาในวันศุกร์ที่ผ่านมานะครับในขณะที่รัสเซียเล็งจัดแสดงซากอาวุธของยูเครนนะครับหน้าสถานทูตชาติตะวันตก ผู้จัดหา มอสโกอาจจะจัดแสดงยุทโธปกรณ์ทางทหารที่ถูกทำลาย บริเวณด้านนอกสถานทูตตะวันตกที่จัดหาอาวุธ เหล่านั้นแก่ยูเครน แนวคิดที่นำเสนอในสภาผู้แทนราษฎรรัสเซียหรือสภาดูมาเมื่อช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมานะครับในขณะที่เอายังไงกันแน่ฮะปรากฏว่าผู้ท้าชิง นะฮะ ประธานาธิบดีสหรัฐอเมริกาก็มีการแฉไบเดนกำลังเตรียมการเปิดสงครามกับทางฝั่งรัสเซีย โรเบิร์ต เอ็น เคนเนดีจูเนียร์นะครับ ผู้สมัคร ตัวแทนพรรคเดโมแครตลงสู้ศึกเลือกตั้งประธานาธิบดีระบุการออกคำสั่งส่งทหารกองหนุนจำนวน สามพัน นาย เข้าประจำการในยุโรป นั้นดูเหมือนว่าประธานาธิบดีโจไบเดนแห่งสหรัฐอเมริกากำลังเตรียมการสู้รบกับกองกำลัง ทหารของรัสเซียในสมรภูมิยูเครนเขาบอกว่าไบเดนกำลังหลงทาง เคนเนดีทวิตข้อความพร้อมชี้ว่า ประธานาธิบดีรายนี้ควรมุ่งเน้นในปัญหาภายในประเทศของสหรัฐอเมริกาแทนที่จะให้ความสำคัญกับความพยายามบรรลุเป้าหมายครองโลก ในด้านการทหารนะครับเขาบอกว่าเราอยากให้ประชาชนตระหนักรู้เกี่ยวกับ การระดมทหารครั้งนี้มันเกี่ยวกับการเตรียมพร้อมสำหรับการทำสงครามใน สมรภูมิกับทางฝั่งของรัสเซีย นะครับในขณะที่ฝนพันปีฆ่าชีวิต ผู้คนนะฮะถึง สามสิบสาม ราย ยกเลิกเที่ยวบิน ยี่สิบ เที่ยวบินสหรัฐอเมริกาก็ปรากฏว่าเจอ Heat Wave นะครับเล่นงาน สี่สิบแปด องศาในรัฐ แอริโซนานักท่องเที่ยวแห่เข้าหุบเขามรณะความร้อน ห้าสิบสี่ องศานะครับท้าทายความตาย สำนักข่าว เอ เอฟ พี กับสำนักข่าวเอเจนซี่นะครับรายงานว่ายอดผู้เสียชีวิตจากฝนตกพันปีที่เกาหลีใต้ล่าสุดนะ เพิ่มขึ้นเป็น สามสิบสาม รายนะครับ หลังดินถล่มน้ำท่วมใหญ่ตามรายงานนะครับสูญหายอีก สิบ คนเที่ยวบิน ยี่สิบ เที่ยวบินต้องมีการยกเลิกขณะเดียวกันในสหรัฐอเมริกาเจอ heat wave นะครับที่ฟีนิกซ์นะครับรัฐ แอริโซนาปาไป สี่สิบแปด องศาเซลเซียสส่วนหุบเขามรณะ เดธเวลลี่รัฐแคลิฟอร์เนีย ห้าสิบสี่ องศา นักท่องเที่ยวยังแห่ทะลักเข้าไป ท้าทายความตายด้วยนะนั่นก็เป็นสิ่งที่เกิดขึ้นในขณะที่ Twitter ก็ไม่รอดนะอีลอน มัสก์นะครับกลางบัญชีของ Twitter รายได้หด ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับอินฟลูเอนเซอร์อเมริกันชื่อดังแอนดรูว์เชคนะครับโดนกักในบ้านพักโรมาเนียฐานค้ามนุษย์ได้เงิน ยี่สิบ นะดอลลาร์ ล้านดอลลาร์จ่ายสดค่าคอนเทนต์ สำนักข่าวเอเจนซี่นะครับกับสำนักข่าว เอ พี รายงานว่าอีลอน มัสก์นะครับได้มีการทวิตว่ารายได้ Twitter ลดลง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ อ้างบริษัทยังมีหนี้เยอะด้านอินฟลูเอนเซอร์อเมริกันชื่อดังขวัญใจ เด็กแดนผู้ดีแอนดรูว์เทรดนะฮะถูกสั่งกักตัวในบ้านพัก ข้อหาค้ามนุษย์และข่มขืนอ้างได้เงิน สองหมื่น ดอลลาร์เป็นค่าคอนเทนต์ตามโครงการของมัสจาก Twitter นะครับในขณะที่ ล้มกันแทบไม่ทันฮะสื่อตะวันตกนะฮะได้มีการ รายงานสถานการณ์ว่าฮุนเซนโดนรุมสับหลังโยงการเลือกตั้งไทยกับ ฝ่ายค้านกัมพูชานะครับนายกรัฐมนตรีกัมพูชานายกรัฐมนตรีของกัมพูชาฮุนเซนนะครับลบข้อความบน Twitter ที่โยงฝ่ายค้านกัมพูชากับพิธาริมเจริญรัตน์ที่พลาดท่าเก้าอี้นายกเพราะได้เสียงหนุนในสภาไม่เพียงพอ หลังถูกวิจารณ์อย่างกว้างขวางว่าปราศจากความเข้าใจด้านการทูตแม้เคยดำรงตำแหน่งรัฐมนตรีต่างประเทศมาแล้วเมื่อหลายสิบปีก่อนตามรายงานของ Radio Free Asia รายงานของ Radio Free Asia ระบุว่าพิธาและพรรคก้าวไกลของเขาได้เสียงสนับสนุนไม่ถึง สามร้อยเจ็ดสิบห้า เสียง ที่จำเป็นสำหรับก้าวเข้าสู่ อำนาจในการโหวตรอบแรกนะครับจากนั้นฮุนเซนได้ทวิตข้อความระบุว่า ความล้มเหลวของนายพิธาคือความล้มเหลวครั้งใหญ่ ของบรรดานักเคลื่อนไหวฝ่ายค้านที่หลบหนีอยู่ในต่างประเทศของกัมพูชาเช่นกันนะครับโดยบุคคลที่เขาพาดพิงถึงมากที่สุดคือนายสมรังสี อดีตหัวหน้าพรรคสงเคราะห์ที่ถูกยุบไปแล้วซึ่งหลบหนี ไปอยู่ในประเทศฝรั่งเศสตั้งแต่ปี สองพันสิบห้า เป็นต้นมานะครับอีกเหตุการณ์หนึ่งก็ปรากฏว่าสื่อได้ ได้มีการวิเคราะห์เลือกตั้งพิธาเนี่ยตอนนี้ก็เบนเป้าไปยังเพื่อไทยนะครับหลังพิธาก็วืดเก้าอี้ สื่อตะวันตกได้มีการวิเคราะห์นะครับว่าด้วยที่สภาไทยปฏิเสธนายพิธาริมเจริญรัตน์แคนดิเดตจากพรรคก้าวไกลในเก้าอี้นายกรัฐมนตรี เวลานี้โฟกัสได้แปรเปลี่ยนรูปพรรคเพื่อไทยของทักษิณชินวัตร อดีตนายกรัฐมนตรีในขณะที่การต่อสู้ระหว่างขุมกำลังอนุรักษ์นิยมรุ่นเก่ากับเหล่านักการเมืองที่เป็นตัวแทนของกลุ่มผู้มีสิทธิ์ออกเสียงรุ่นใหม่กำลังเป็นไปอย่างคุกรุ่นตามรายงานของหนังสือพิมพ์นิเคอิเอเชียพร้อมระบุตลาดกำลังจับตาอย่างใกล้ชิด โดยเฉพาะในกลุ่มที่รับผลกระทบหากพรรคก้าวไกลได้จัดตั้งรัฐบาล หนังสือพิมพ์นิเคอิเอเชียรายงานว่าแม้พิธาลิ้มเจริญรัตน์สามารถได้รับเสนอชื่ออีกครั้ง และเขายังบอกว่าจะไม่ยอมแพ้แต่ไม่เป็นที่แน่ชัดว่านักการเมืองวัย สี่สิบสอง ปีรายนี้ จะได้รับการเสนอชื่อครั้งที่สองโดยมันจำเป็นที่ต้องได้รับความ เห็นพ้องต้องกันจากทั้งแปดพรรคพันธมิตรนะครับที่เขารวบรวมได้ ตามหลังพรรคก้าวไกลที่คว้าชัยชนะในการเลือกตั้งทั่วไปอย่างสุดช็อกนะครับเมื่อวันที่ สิบสี่ พฤษภาคม ในบรรดาพันธมิตรนั้นรวมถึงพรรคเพื่อไทย พรรคก้าวไกลเหลือเวลาปรับกลยุทธ์เพียงเล็กน้อยเนื่องจากรัฐสภา จะเปิดประชุมโหวตเลือกนายกรัฐมนตรีครั้งที่สองใน วันพุธที่ สิบเก้า กรกฎาคม นิเคอิก็มีการรายงานสถานการณ์เป้าหมายต่อไปก็จะเป็นเพื่อไทยเป็นที่เรียบร้อยเพราะว่าพรรคแห่งนี้กุมอำนาจการตัดสินใจว่าคงจะสนับสนุนพิธาต่อไปหรือเสนอชื่อแคนดิเดต ของตนเองไม่ว่าเป็นเศรษฐาทวีสินนะฮะเศรษฐีอสังหาริมทรัพย์วัย หกสิบ ปีหรือนางสาวปิ่นทองทาชินวัตรนะลูกสาววัย สามสิบหก ปีของทักษิณชินวัตร ในเชิงปรากฏการณ์นะครับสิ่งที่เราเห็นตอนนี้นะครับสถานการณ์ในยูเครน นะครับสถานการณ์ในยูเครนจนถึงขณะนี้ยังคงมีสงครามอย่างต่อเนื่อง ที่ผ่านมาจัดชุดใหญ่ๆไป รัสเซียถล่มยูเครนต้อนรับการประชุมองค์การสนธิสัญญาแอตแลนติกเหนือหรือนาโต การที่ มีการแฉนะครับเรื่องของไบเดน ว่ากำลังจะเปิดสงครามกับรัสเซีย โดยไม่มีการมาแก้ไขปัญหาภายในประเทศนะครับสถานการณ์ของสหรัฐอเมริกาตอนนี้กำลังอยู่ในสถานการณ์ที่ลำบาก การปราศัยลักษณะเช่นนี้กำลังได้ใจ ประชาชนนะข่าวนี้ก็รูปของเคนเนดี นะครับก็มีการออกมาเคลื่อนไหวและจะเป็นตัวแทนของพรรค นะครับเพื่อลงสมัครชิงตำแหน่งประธานาธิบดีนะครับทำให้ในสหรัฐอเมริกาตอนนี้ซึ่งเรียกว่า สภาวะเศรษฐกิจสังคมรวมทั้งการเมืองกำลังตกต่ำอย่างมาก หลังจากที่อัตราเงินเฟ้อได้พุ่งสูงขึ้นนะครับราคาน้ำมันพุ่งสูงขึ้นโฮมเรสหรือคนไร้บ้านกำลังพุ่งสูงขึ้นอย่างต่อเนื่อง สื่อตะวันตกและญี่ปุ่นนะครับก็ได้มีการวิจารณ์ประเทศไทยอย่างต่อเนื่องติดต่อกันมาหลายวันแล้วนะครับซึ่งรอบนี้ที่น่าสนใจเขาก็มอง นะครับว่าประเทศไทยเนี่ย นะโอกาสที่พิธาลิ้มเจริญรัตน์จะเป็นนายกรัฐมนตรีเนี่ยลิบหลี่เหลือเกินเข้าสู่ทางตันเป็นไปไม่ได้ คราวนี้เขามองว่านะครับก้าวไกลอย่างเศรษฐาทวีสินและลูกทักษิณเนี่ยจะเป็นแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีต่อไปจะถูกเสนอชื่อเป็นนายกรัฐมนตรี นะครับซึ่งแน่นอนฮะกลยุทธ์ทางการเมืองของไทยเขามองว่าเวลานี้ นะครับไม่สามารถจะทำการจัดตั้งรัฐบาลได้แต่อย่างไรก็ตามสถานการณ์ของโลกถูกจับตามมองไปพร้อมๆกันกับสถานการณ์ความวุ่นวายที่เกิดขึ้นในหลายๆประเทศ ปัจจัยหลัก สำคัญนะครับที่เขามองคือว่าพิธาเจ๊งไปแล้วถึงแม้จะมีโหวตอีกรอบเขาก็เชื่อว่าไม่ประสบความสำเร็จ แต่รอบต่อไปที่เขามั่นใจว่ามีโอกาสที่จะเป็นไปได้ คือ คนของทักษิณชินวัตรสื่อตะวันตกยังเข้าใจเลยนะว่าสื่อคนของทักษิณชินวัตรจะเข้ามาเป็นแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีและข่าวนี้แน่นอนทุกอย่างชัดขึ้นว่ากลยุทธ์ทางการเมืองทั้งหมดเกี่ยวข้องกับทักษิณชินวัตรนั่นเอง นี่คือเรื่องราวของการต่างประเทศเข้าใจการต่างประเทศก็จะเข้าใจประเทศของเราขอบคุณที่บอกต่อขอบคุณที่แชร์ต่อขอบคุณที่เล่าต่อขอบคุณที่ร่วมสนับสนุนสถานีขอบคุณที่ร่วมกันทำความดีเพื่อความดีผมเทิดศักดิ์ เจียมกิจวัฒนาสวัสดีครับ
อย่าลืมกด ซับสไครบ์ และกดกระดิ่งด้วยนะคะ
ทรงพระเจริญ ทรงพระเจริญ ทรงพระเจริญ
ราชาทรงพระเจริญเราสรรเสริญเพราะพระองค์ยิ่งใหญ่ ฝ่าบาทสถิตในหัวใจ ฝ่าบาทสถิตในหัวใจปวงราชชาวไทยภักดีราชันปวงราชชาวไทยภักดีราชัน
ฟ้าคอยห่วงใยแผ่นดินถิ่นฐาน ฟ้ามาประทานฝนโปรยชุ่มช่ำฟ้าพาวานนำพืชผลได้กิน ฟ้าเดินติดดินรักมวลหมู่ชน ฟ้ามีเมตตาห่วงปวงประชา ฟ้าคอยห่วงหาอาทรผู้คน ฟ้าพาผจญผ่านพ้นโพยภัย ฟ้าปันแบ่งไปนำใจเลิศล้น แผ่นดินนี้รัชกาลที่สิบ ให้สัญญาพ่อภูมิพลไม่ทิ้งประชาชนของพระองค์ราชันไม่ทิ้งประชาชนของพระองค์ราชัน ฟ้าทรงปกครองแผ่นดินไทยไว้ ฟ้าฟันฝ่าภัยไม่เคยไว้วัน ฟ้าทรงผูกพันไพร่ฟ้าชาวไทย ฟ้าทรงสุขใจถ้าไทยร่มเย็น แผ่นดินนี้รัชกาลที่สิบ ให้สัญญาพ่อภูมิพลไม่ทิ้งประชาชนของพระองค์ราชันไม่ทิ้งประชาชนของพระองค์ราชัน ฟ้าทรงปกครองแผ่นดินไทยไว้ ฟ้าฟันฝ่าภัยไม่เคยไว้วัน ฟ้าทรงผูกพันไพร่ฟ้าชาวไทย ฟ้าทรงสุขใจถ้าไทยร่มเย็น
ราชาทรงพระเจริญเราสรรเสริญเพราะพระองค์ยิ่งใหญ่ ฝ่าบาทสถิตในหัวใจ ฝ่าบาทสถิตในหัวใจปวงราชชาวไทยภักดีราชันปวงราชชาวไทย ภักดีราชัน